เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2566 สำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชน ร่วมกับศูนย์ศรีพัฒน์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การให้บริการทางการแพทย์ โดยมีนางสาวธิติรัตน์ ตะวันวงศ์รอง ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร และผู้อำนวยการสำนักเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร และผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรรณรักษ์วัชรศักดิ์ศิลป์ รองผู้อำนวยการศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์เป็นผู้ลงนาม พร้อมด้วยนายกิต สดาลาพิมลผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายรักษาการในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร และผู้อำนวยการสำนักบริหารงานกลางนายทศพงษ์พัฒนกุล เกียรติผู้จัดการตัวแทนจากทั้งสองฝ่ายร่วมเป็นสักขีพยานในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ณอาคารวารีกุญชรสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การให้บริการทางการแพทย์เกิดขึ้น เนื่องจากทั้งสองหน่วยงานตระหนักถึงความสำคัญ และสวัสดิการการประกันสุขภาพ การประกันอุบัติเหตุ และสวัสดิการการรักษาพยาบาลของผู้ปฏิบัติงานในสังกัด และบุคคลในครอบครัวในการเข้ารับการรักษาพยาบาลทั้งประเภทผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก ซึ่งการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU นี้จะช่วยลดขั้นตอนและเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ปฏิบัติงานมากยิ่งขึ้น
รายงาน
และเพื่อนำไปสู่การพัฒนาในด้านของสวัสดิการทางการแพทย์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป มนูพุทธิมูล รายงาน